สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ ดูพระอาทิตย์จ้าเลย วันนี้ครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาเดินทุ่งนา ออกกำลังกายค่ะนี่ค่ะ เราก็ต้องออกกำลังกายทุกวันนะ ออกนิดออกหน่อย พี่ต้อยชอบเดินนะคะ เดินก็ได้เหงื่อ ออกทุกวัน ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ออกอีกอย่างหนึ่งก็คือออกกำลังกายปอด ปอดเราแข็งแรงเราก็ สู้กับโลกได้ พี่ต้อยก็ชอบร้องเพลง <laughs> สู้กับโลก แต่วันนี้ พี่ต้อยจะพามาดูทุ่งนา นี่ค่ะ ไถกบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไถกบตอซังฟางข้าวแล้วไถดะนะคะ ก็คือเตรียมทำนาครั้งต่อไปละ นี่ค่ะทำนาถามว่าทำนาปีกี่ครั้งกัน ถ้ามีน้ำนะคะทำได้ปีละ3ครั้งนะคะ ถ้าเรามีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำอย่างโครงการที่ว่าใช้น้ำของชลประทานหรืออะไร ถ้าน้ำน้อยเขาก็จะให้ทำ2ครั้ง ทำนาเดี๋ยวนี้สะดวกสบายค่ะ เพราะมันมีเครื่องอำนวยความสะดวกหมดนะคะ ถ้าใคร มีพื้นที่ เราทำกินก็ได้นะคะ ถ้าเราพื้นที่น้อยเราก็ไม่ต้องซื้อข้าวกิน แต่ถ้าเกิดเรามีพื้นที่เยอะทำนาก็ ราคาข้าวไม่แพง แต่รายได้ก็ได้ครึ่งต่อครึ่งก็ยังดีนะคะค่ะ นี่ค่ะพี่ต้อยก็พามาดูอุ้ยนกปากห่างเต็มทุ่งเลยค่ะดู อากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นสบายสดชื่นมาก นี่นกกวักอยู่กอหญ้านั้นนะคะ กอหญ้ากอข้างบ้านนั้นนะคะ เมื่อกี้ร้องระงมเลย ไม่ออกมานะคะ เพราะว่า ถ้าเขาเห็นคนแล้วเขาจะหลบทันทีเลยนกกวัก แต่พี่ต้อยก็ชอบดูนะ ชอบส่อง <laughs> เพราะว่าเขาสวยอะค่ะ สีขาวสีดำสวยนกกวัก เหมือนนกเหมือนไก่นะคะ เหมือนลูกเจี๊ยบ ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูทุ่งนาคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ดีใจกับนักกีฬาที่ได้เหรียญทองนะคะ เราก็ลุ้นเหรียญทองกันนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกเยอะพื้นที่ที่น้ำท่วมก็ส่งกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุก อย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ ส่วนพี่ต้อยนี่ก็ทำออนไลน์ขายประกันนะคะ พี่ต้อยก็มีทุกบริษัทนะ ถ้าใครสนใจวิริยะพี่ต้อยก็มีนะคะ มีทุกบริษัทนะคะ แต่พี่ต้อยเปิดโค้ชที่เมืองไทยนะคะ เปิดโค้ชออนไลน์ที่เมืองไทย ลูกค้าก็ สนใจทำประกันก็ทักมาได้นะคะ ก็ชำระด้วยบัตรเครดิตก็ได้ค่ะ หรือว่าจะชำระตรงเข้าบริษัท หรือจะชำระผ่านตัวแทน เพราะทุกกรมธรรม์เราก็ต้อง cash before ให้บริษัทอยู่แล้วนะคะ ค่ะ โอเค วันนี้พี่ต้อยก็มาคุยสั้นๆ บริหารปอด ไม่ร้องเพลงนะคะ เพราะว่า มันไม่มีเพลง เดี๋ยวหาเพลงก่อน <laughs> นึกบริหารปอด เพลงอะไรดีนะ <laughs> แต่มันมีอยู่ท่อนหนึ่งที่ต้อยชอบเพลง ไม่มีวันนั้นอีกแล้ว แต่เพราะนะคะ แต่ออนลวีร้อง แต่มันเป็นเพลงที่ช้า ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูไถดะนะคะ นี่ค่ะ ฝนลงเตรียมหว่านข้าวอีกแล้ว แต่ที่นี่ถ้าเขาไม่เขาก็มีคลองนะคะ น้ำคลองเจ้าพระยาไหลเข้ามา บางบัวทองนะคะ นี่ค่ะ ไม่เผาแล้ว กลบตอซังฟางข้าวเลยเป็นปุ๋ยอย่างดี ดู ถ้ามีฝนตกเขียดร้องนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ไม่ประมาทการจะตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand. Bye ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย